นี่คือเทอร์โบหน้าเดียวนะครับผมรุ่น ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ สามจุดห้า ห้าสิบ ตานะครับมาเบิ่งงานงานนะครับผมว่ามันสิเป็นยังไง ครับลักษณะงานการออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม อันนี้ ยายบัวขนแมวนะครับผมเทอร์โบหน้าเดียวนะครับเป็นม่องปลาสาวปลาขาวปลาสอยนะครับผม ครับผมลักษณะเนื้องานนะครับทุ่นระยะห่างจากห้าสิบเซนนะครับผมเป็นทุ่น อี วี อี นะครับผม คุณภาพพิเศษนะครับส่วน ตีนม่องหรือว่าขาม่องนะครับผมมันจะแตกต่างจากที่อื่นนะครับของเฮาซิล็อกเทอร์โบนะครับเชือกสี่เซน ร่วมเป็นเซนเดียวนะครับผม รับประกันการง่ายใส่สะดวกมันเป็นมันนะครับผมปลาขาวปลาซอยปลากระบอกนะครับ มีโตเป็นโดนครับผม นี่คือลักษณะง่ายๆนะครับผม ยาวมาตรฐานโรงงานหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรนะครับลุมสำเร็จใช้งานจริง แปดสิบถึงเก้าสิบ เมตร นะครับผมสิย้ำอยู่ตลอดนะครับว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรหมายความว่าตานี่ต้องเหยียดตรงนะครับผมแต่เวลาลุ่มสำเร็จใช้งานจริงแล้วมันคือเหลืออยู่ แปดสิบถึงเก้าสิบ เมตรนั่นก็คือเขาย่นตานะครับผม ให้มันอยู่ส่งขลามตัดนะครับเวลาป่าส้นมันสี มันสีเคลื่อนไหวได้นะครับถ้าเข้าใส่ตึงเกินไปนะครับได้ความยาวนะครับแต่ความหมานี่ก็ได้นะครับผม ปลาส้นแล้วปลาสีดอนขึ้นนะครับเพราะว่ามันมันไม่ยืดหยุ่นนะครับมันไม่มันไม่ไม่ผิวไม่ไหล เอิ้นว่ามันบ่พอป่าเนาะภาษาบ้านเฮา อ่ะ ท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับเห็นอยู่เพจใดก็ติดต่อเข้าไปทางนั้นนะครับทักข้อความเพจ หรือว่าซี โทรหาเพิ่นก็ได้นะครับผม สินค้าเรามีมากกว่าร้อยรายการนะครับผมมีหลายรุ่นหลายรายการหลายยี่ห้อ หรือว่าหลายสเปคนะครับตัวที่เห็นนี่ก็คือเทอร์โบหน้าเดียวนะครับผม